ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ไอ้นี่หมานะฮะ ลืมแนะนำตัวไปเลย เอ่อ จำได้ไหมมันมีตัวอะไรบ้างผมเพิ่งเข้ามาใหม่ ผมชื่อว่า หนูอ้วน และวันนี้ผมจะมาแสดงกับไอหมาตัวนี้ หมาโบ นี่คือการแสดงนะครับ นี่ ผมจะยกหมาได้
เสียงคือหัว
ไง นี่ นี่ ผมต้องหมุนเข้าไปแล้วครับ
อุ้ย
ตูตูตู นี่นะครับผมยกหมาได้ happy ไอ้นี่นะ เล่นหมาโบ้คุยกับเขาก่อนนะครับ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อาอียาอียาไอโฟเอฟมาจุดใจ
พี่ไป
ไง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 ยาไงงูนี่นั่นจะจุดใจ ถ้าเปิดตัวครับอีบาร่ายา